สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำเนาะเพราะว่าอายไม่เคยทำคอนเทนต์หัวข้อนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วอายอ่ะเป็นคนที่เมื่อก่อนอ่ะไม่ทากันแดดเลยค่ะทุกคนคือย้อนกลับไปหลาย ๆ ปี คืออายเพิ่งมาทาในช่วงแบบช่วงปีหลังๆเองนะคะ ทุกคนคือเมื่อก่อนเนี้ยอายไม่ค่อยทากันแดดนะคะ เพราะไม่รู้ว่าแบบการทาครีมกันแดดอ่ะมันช่วยอะไรนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออายทำงานอ่ะเรียนจบมาทำงานเกี่ยวกับสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยอยู่กับไฟอยู่กับแบบพวกแบบแสงแรงๆตลอดเลย แต่ว่าไม่เคยทาครีมกันแดดเลย จนกระทั่งวันหนึ่งอายมาแบบส่องกระจกใช่ไหมทุกคนแล้วอายก็เห็นว่าบริเวณโหนกแก้มของอายค่ะ มันมีพวกฝ้ากระแล้วก็แบบจุดด่างดำขึ้น คือเดี๋ยวอายจะขึ้น insert รูปไว้ให้นะคะทุกคนคือมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยเกิดขึ้นกับบนใบหน้าเรา แล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีสิ่งนี้นะคะ ทุกคนแต่จริงๆแล้วมันคือแบบพวกฝ้ากระจุดด่างดำที่เกิดจากพวกแสงอะไม่ใช่แค่แสงแดดนะคะ แต่ว่าเป็นพวกแสงสตูดิโอต่างๆอะไรอย่างนี้ไอก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไออ่ะไม่อยากใช้ครีมแรงๆแล้วก็ครีมที่แบบไม่ได้มาตรฐานครีมเถื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยไอตั้งครรภ์อยู่เนาะแล้วไอก็เลยแบบอยากได้ครีมที่มันมีสารที่อ่อนโยนนิดนึงนะคะ จนกระทั่งแบบ search YouTube แล้วก็หารีวิวแบบพวกแบบรักษาฝ้ากระอะไรเซรั่มครีมรักษาฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอก็เห็นรีวิวเยอะมากจนกระทั่งไอมาเจอกับครีมซองตัวหนึ่งนะคะ ที่เขามีขายใน Family Mart นะคะแล้วไอก็ได้ไปสอยมาเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้คือ KA Expert Anti Melasma Serum นั่นเองนะคะทุกคนไอขอเรียกตัวนี้สั้นๆว่าเป็นเซรั่มทาฝ้า KA ก็คือตัวนี้มันเป็นเซรั่มที่เขาบอกว่าช่วยในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำแบบเร่งด่วนนะคะแล้วก็ทำให้ผิวว่ากระจ่างใสผิวที่หมองคล้ำก็จะรู้สึกแบบว่า bright ขึ้นด้วยนะคะเขาเป็นเซรั่มในการรักษาฝ้ากระที่ค่อนข้างอ่อนโยน สิ่งหนึ่งที่ไอชอบในเจ้าตัวนี้คือเขาไม่มีสารไฮโดรควิโนนนะคะทุกคนคือคนท้องเนี่ยจะไม่สามารถใช้ครีมหรือใช้เซรั่มต่างๆ ที่มีส่วนผสมของสารไฮโดรควิโนนได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะคะ ดังนั้นก็คือสบายใจหายห่วงได้เลยว่ามันอ่อนโยนมากที่สำคัญคือมันไม่กัดผิวไม่ทำให้ผิวบางอะไรเงี้ยแล้วใครที่แบบไปใช้พวกครีมเถื่อนครีมแบบไม่ดีมาอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมาใช้เจ้าตัวนี้ผิวก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หลักๆเลยก็คือเซรั่มตัวนี้เขาจะช่วยแบบว่าในการทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันจางลงนะคะ ทุกคนคือใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นผลที่ชัดเจนขึ้น ถ้าจะไม่ผิดนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีด้วยกัน 2 ขนาดนะคะ มีแบบซองแล้วก็มีแบบหลอดนะคะ รู้สึกว่าแบบหลอดจะมาในขนาด 15 กรัมนะคะ แบบซองเนี่ยก็จะมาในขนาด 7 กรัมนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นซองปุ๊กปิ๊กใช้ง่ายมากๆ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบซองแบบนี้นะคะ ทุกคนคือเป็นซองเล็กๆน่ารักนะคะ แต่ว่าเห็นซองจิ๋วๆอย่างเงี้ยใช้ได้นานนะคะ คืออายใช้มา 2 อาทิตย์แล้วมันก็ยังเหลือเยอะมากๆอยู่นะคะ ทุกคนคือ work อยู่นะ ให้ดูว่าอายมีด้วยกัน 3 ซองนะคะ ทุกคนแต่ว่าซองแรกยังไม่หมดเลยนะคะ อันนี้คือซองที่อายแบบว่าผ่านการใช้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะคะ นี่เขาจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ทุกคนที่เวลาเราเกลี่ยลงไปแล้วค่ะ ทุกคนเขาจะค่อนข้างซึมง่ายนะคะ เขาไม่ได้แต่งสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารแรงๆ อย่างพวกแบบแอลกอฮอล์พาราเบน น้ำหอมอะไรเงี้ย คือมั่นใจได้เลยว่ามันอ่อนโยนมากทาลงไปบนใบหน้าค่ะ ทุกคนมันไม่ให้ความเหนียวเหนอะหนะบนใบหน้าเลยนะ คืออายอ่ะจะทาเฉพาะบริเวณที่อายอ่ะเป็นฝ้ากระนะคะ ก็คือบริเวณโหนกแก้มเท่านั้นนะ อันนี้คือเป็นตัวอายนะ คืออายจะทาเฉพาะตรงนั้น แต่ว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำอ่ะแต่ว่าอยากให้ผิวหน้ามันกระจ่างใสหรือผิวหน้าหมองคล้ำอย่างเงี้ย สามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องทาเฉพาะตรงนี้ แต่ว่าอายอ่ะเป็นคนที่แบบ concern เรื่องแบบฝ้ากระมากก็เลยจะเอามาทาเฉพาะบริเวณฝ้ากระนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบ ชุ่มชื้นในตอนแรกแต่ว่าผ่านไปแป๊บหนึ่งมันจะซึมหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วมันก็ไม่ทิ้งความแบบเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะเห็นไหม มันแบบมันซึมลงไปเลยนะคะ คือไอชอบมากเลยคือเนื้อผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างทำมาได้ดีเลยอ้อทุกคนไอแนะนำ trick อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้พวกครีมทาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างนี้นะคะ เราควรใช้ควบคู่กับครีมกันแดดด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้เราอ่ะไม่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็คือถ้าใช้เจ้าเซรั่ม KA ตัวนี้นะคะใช้คู่กับครีมกันแดดด้วยนะคะ ก็จะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปเลยแล้วกันนะคะ เซรั่มทาฝ้าของ KA เนี่ยมาในขนาดแบบจิ๋วๆแบบเนี้ย49 บาท แต่ว่าคุณภาพมันค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคน คือไอใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ พวกฝ้ากระเนี่ยรู้สึกจางลงจริง ๆนะคะ ทุกคนไอว่าใครที่มีปัญหาพวกแบบฝ้ากระเยอะๆอะแนะนำให้ใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลาแบบพักหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเห็นผลที่ชัดเจนขึ้น แต่ถามว่าเห็นผลถึงขั้นแบบ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าแล้วหายเลยไหมไม่ใช่นะคะ ทุกคนคือมันต้องใช้ติดต่อกันระยะเวลาหนึ่งแต่ว่ามันจะจางลงแบบจริง ๆนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพขนาดแล้วก็ราคาของมันคือไอว่าคุ้มมากๆ 49 บาทใช้ได้ประมาณแบบ ครึ่งเดือนแล้วอะทุกคนก็ถือว่า work นะ แล้วไอว่าแบบว่าพวกฝ้ากระจุดด่างดำของไอก็ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาพวกแบบเซรั่มในการรักษาฝ้าหรือว่าครีมในการรักษาฝ้าดีๆอีกหนึ่งตัวไอแนะนำตัวนี้ก็คือดีมาก แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายด้วย มีขายที่ Tesco Lotus Makro นะคะ CJ Family Mart นะคะ ยังไงเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเขาไว้นะคะ ขนาด 7 กรัมเนี่ยมาใน ราคา 49 บาทนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นแบบหลอดนะคะอันนั้นก็คือ15 กรัมราคา189 บาทก็ลองไปหาซื้อกันได้เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย